สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการตรวจไขมันในเลือดกันนะครับ แต่จะไปไกลกว่าแค่ค่า LDL ไขมันเลว กับ HDL ไขมันดี ที่เราคุ้นเคยกันดี คือพื้นฐานเราก็เข้าใจว่า LDL มันสะสมในหลอดเลือด ส่วน HDL ช่วยเอาออกไปกำจัดใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อมูลใหม่ๆ กับแนวทางสากล อย่างของ AHA ACC หรือ NICE ที่อังกฤษเนี่ยเขาบอกว่า เอ๊ะ มองแค่นี้อาจจะไม่พอแล้ว วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับ ว่าทำไมแล้วต้องดูอะไรเพิ่ม เพื่อให้เข้าใจความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดหรือ CVD เนี่ยได้ครอบคลุมแม่นยำขึ้น โอเค เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันครับ ข้อจำกัดของการดูแค่ LDL HDL แบบเดิมๆนะครับ คือ 1. มันมองข้ามไขมันตัวร้ายอื่นๆ ไปเลย เช่น VLDL IDL หรือตัวที่น่ากังวลอย่าง LPA เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันไม่ได้บอกจำนวนหรือขนาดของอนุภาค LDL โดยตรง ซึ่งไอ้พวกขนาดเล็กๆ หนาแน่นที่เรียกว่า small dense LDL เนี่ยเขาว่ามันอันตรายกว่าชัดเจนเลย และสุดท้ายค่าพื้นฐานพวกนี้มันไม่ได้สะท้อนปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ที่สำคัญ อย่างการอักเสบเรื้อรัง หรือภาวะดื้ออินซูลินเลยนะครับ
ค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ ข้อจำกัดเหล่านี้มันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง LDL ขนาดเล็กหนาแน่น หรือ small dense LDL ที่ว่าอันตรายกว่า เพราะขนาดมันเล็กไงคะ มันเลยแทรกซึมเข้าผนังหลอดเลือดได้ง่ายกว่า แล้วก็ถูกออกซิไดซ์ได้ง่ายกว่าด้วย ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบตามมา แล้วการอักเสบเรื้อรังระดับต่ำๆกับภาวะดื้ออินซูลินน่ะ จริง ๆ แล้วมันคือรากฐานสำคัญเลยนะคะ ของกระบวนการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน
อ่าครับ แสดงว่าพอผลไขมันพื้นฐานมันเริ่มดูไม่ค่อยดี เช่น LDL สูง HDL ต่ำ ไตรกลีเซอไรด์สูง หรือ total cholesterol สูงเนี่ย การตรวจเพิ่มเติมก็เข้ามามีบทบาทสำคัญเลยใช่ไหมครับ ตัวแรกที่มักจะพูดถึงกันคือ apolipoprotein B หรือ ApoB มันคืออะไรเหรอครับ
ค่ะ ApoB เนี่ยมันเป็นโปรตีนโครงสร้างหลักเลยนะคะ ที่อยู่บนผิวของไลโปโปรตีนทุกชนิดที่แบบว่าก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดตีบ ไม่ใช่แค่ LDL นะคะ แต่รวมถึง VLDL IDL แล้วก็ LPA ด้วย ความสำคัญของมันคือการวัด ApoB เนี่ย มันบอกจำนวนของอนุภาคไขมันร้ายทั้งหมดในเลือดได้แม่นยำกว่าการวัด LDLC ค่ะ เพราะ LDLC มันบอกแค่ปริมาณไขมันที่อยู่ใน LDL เท่านั้น ลองนึกภาพตามนะคะว่า LDLC เหมือนบอกน้ำหนักผู้โดยสารรวมบนรถบัสหลาย ๆ คัน แต่ ApoB เนี่ยบอกจำนวนรถบัสทั้งหมดบนถนนเลย ยิ่งมีรถบัสเยอะ ถึงแม้บางคันจะไม่เต็ม มันก็ยิ่งเสี่ยงต่อการจราจรติดขัด หรือก็คืออุบัติเหตุในหลอดเลือดเรามากขึ้น พวกแนวทางจากสมาคมเบาหวานอเมริกัน ADA หรือสมาคมโรคหัวใจยุโรป ESC เดี๋ยวนี้ก็เลยแนะนำให้ตรวจ ApoB ในกลุ่มที่เสี่ยงสูง ๆ ค่ะ เพื่อประเมินความเสี่ยงให้ชัดเจนขึ้น
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนนับจำนวนคันไม่ใช่แค่น้ำหนักรวม พอเรารู้จำนวนรถบัสหรือ ApoB แล้วเนี่ย มีวิธีดูไหมครับว่า ถนนคือหลอดเลือดของเราเนี่ย มันเริ่มเสียหายไปบ้างหรือยัง เหมือนเคยได้ยินการตรวจที่เรียกว่า coronary artery calcium score หรือ CAC score
ใช่เลยค่ะ CAC score เนี่ยคือการทำ CT scan ที่หัวใจนะคะ เพื่อตรวจวัดปริมาณแคลเซียม หรือที่เราเรียกกันว่าหินปูน ที่มันไปเกาะสะสมอยู่ในผนังหลอดเลือดหัวใจโดยตรงเลย ข้อดีของมันคือมันเป็นการดูความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงแล้วในหลอดเลือดค่ะทำให้บ่งชี้ความเสี่ยงได้ชัดเจนมาก แม้ในบางคนที่ค่าไขมันในเลือดดูเหมือนจะปกติดีก็ตาม มันเลยมีประโยชน์มากในการตัดสินใจ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยงปานกลางว่า เอ๊ะ ควรจะเริ่มใช้ยาลดไขมันกลุ่มสแตตินหรือยัง ตามที่แนวทางของ ACC AHA แนะนำไว้ค่ะ
โห เหมือนได้เห็นภาพเอ็กซเรย์ของหลอดเลือดเราเลยนะครับ ทีนี้การที่หินปูนไปเกาะ หรืออนุภาคไขมันมันแทรกเข้าไปทำอันตรายเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะมันมีการอักเสบด้วยใช่ไหมครับ แล้วเราจะวัดระดับการอักเสบในร่างกายได้ยังไงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การอักเสบเรื้อรังระดับต่ำๆเนี่ยเป็นนกลไกสำคัญมาก เราวัดได้ด้วยค่า High Sensitivity C-reactive Protein หรือ HSCRP ค่ะ มันเป็นโปรตีนที่ตับสร้างขึ้นมาตอบสนองต่อการอักเสบ การตรวจแบบความไวสูงหรือ High Sensitivity เนี่ยทำให้วัดได้แม้การอักเสบจะน้อยมากๆ แต่เรื้อรัง ซึ่งนี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด ถ้าค่ามันสูงกว่า 3.0 mgl ก็คือบ่งชี้ความเสี่ยงสูงแล้วนะคะ แม้ว่าค่า LDL อาจจะอยู่ในเกณฑ์ปกติก็ตาม เหมือนในการศึกษาสำคัญอย่าง Jupiter Trial นะคะ เขาพบว่าคนที่มี HSCRP สูงเนี่ยมีความเสี่ยงสูงแล้วก็ได้ประโยชน์จากการรักษาด้วยยา ถึงแม้ LDL จะไม่ได้สูงมากก็ตาม มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยเงียบๆในร่างกายที่เราไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ
น่าสนใจมาก ๆ ครับ แสดงว่าการอักเสบเป็นอีกปัจจัยซ่อนเร้นสำคัญเลย แล้วการอักเสบเรื้อรังนี่ก็มักจะเชื่อมโยงกับปัญหาระบบเผาผลาญอื่น ๆ ด้วย โดยเฉพาะเรื่องอินซูลินใช่ไหมครับ การตรวจ HOMA IR นี้เข้ามาเกี่ยวตรงนี้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินกับการอักเสบเนี่ยมักจะมาคู่กันเลย HOMA IR หรือชื่อเต็มๆคือ Homeostatic Model Assessment of Insulin Resistance เนี่ย มันเป็นค่าที่คำนวณจากระดับน้ำตาล และอินซูลินในเลือดตอนอดอาหารค่ะ เพื่อประเมินภาวะดื้ออินซูลินโดยตรงเลย ความสำคัญคือ ภาวะนี้มันเป็นเหมือนศูนย์กลางของปัญหาเมตาบอลิกหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งไขมันพอกตับ ไตรกลีเซอไรด์สูง การมี LDL ขนาดเล็กหนาแน่น หรือ sdLDL มากขึ้น และแน่นอนค่ะว่ามันเพิ่มความเสี่ยงต่อทั้งเบาหวานประเภทที่ 2 และโรคหัวใจอย่างมีนัยสำคัญเลย ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นเลยว่าการจัดการภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคเรื้อรังหลายชนิดเลยค่ะ ซึ่งแนวทางของทั้ง ADA และสมาคมยุโรปเพื่อการศึกษาโรคเบาหวาน EASD ก็เน้นย้ำเรื่องการประเมินภาวะนี้ในกลุ่มเสี่ยงค่ะ
ครับ สรุปแล้วเพื่อให้เห็นภาพความเสี่ยงโรคหัวใจที่มันชัดเจนขึ้นเนี่ย นอกจากการดู LDL HDL พื้นฐานแล้ว การตรวจเพิ่มเติมอย่าง ApoB เพื่อดูจำนวนอนุภาคไขมันร้าย CAC score เพื่อดูความเสียหายจริงที่หลอดเลือด HSCRP เพื่อวัดการอักเสบเรื้อรัง แล้วก็ HOMA-IR เพื่อประเมินภาวะดื้ออินซูลิน พวกนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ลึกซึ้งขึ้นมากๆเลย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงในภาพรวมครับ
ก็หมายความว่าการประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยค่า LDL และ HDL แค่ 2 ตัวเนี่ย อาจจะไม่สมบูรณ์หรือไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วค่ะ เพื่อให้เข้าใจความเสี่ยงของแต่ละคนจริง ๆ แบบรอบด้านเลย เราจำเป็นต้องพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ร่วมด้วย ทั้งจำนวนอนุภาคไขมันที่แท้จริงคือ ApoB ระดับการอักเสบในร่างกายหรือ HSCRP ความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วในหลอดเลือดอย่าง CAC score แล้วก็ภาวะดื้อต่ออินซูลิน หรือ HOMA-IR ค่ะ การมองภาพรวมแบบนี้มันก็สอดคล้องกับแนวทางการดูแลและป้องกันโรคหัวใจในปัจจุบัน ที่เขาจะมุ่งเน้นการประเมินความเสี่ยงเฉพาะบุคคลให้แม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ
ชัดเจนเลยครับทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้น แต่ก็สมบูรณ์ขึ้นมากๆเลย งั้นผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะครับ เมื่อรู้แล้วว่าไขมันไม่ใช่ตัวร้ายเพียงอย่างเดียว แล้วปัจจัยซ่อนเร้นอื่น ๆ ในร่างกายเรา เช่น การอักเสบ หรือการทำงานของอินซูลินที่ผิดปกติเนี่ย มันกำลังส่งสัญญาณเตือนอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่เราอาจเคยมองข้ามไปบ้างครับ